มาแล้วนะครับ ว้าว โอ้โห อาลังสุดๆอาลังสุดๆและเสียงดังสุดๆด้วย ให้ใครชนมาวะ อ๋อ อุ้ยของแต่งเข้ากับปืนโอเคโดยรวมดูโอเคเลยแหละแต่ที่น่าสนใจกว่านั้นนะครับอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับ นอกเหนือจากชุดสุดเท่นี้แล้ว หมวกกันน็อก อันเนี้ยอยากได้มากอยากได้จริงๆส่วนร่มโอเคโอเคโอเคและส่วนกระเป๋าก็เป็นอีกกระเป๋าหนึ่งที่สวยมากๆชอบนะ พลอย ตัวปืน AMR ที่ห้อยระเบิดหุ้ย ระเบิดนี้เหมือนผลปีศาจเลยสวยดีนะชอบชอบและที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือในกล่องนี้มีของแต่งด้วยแปลว่าถ้าเกิดว่าเราโชคดีพอและสุ่มได้พวกนี้มาทั้งหมดพร้อมกับตัวปืนเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเสีย UC เพื่อไปแลกของพวกนี้อีกเลยถือว่าโอเคนะโอเคนะ แล้วก็มีเศษซึ่งเศษนี้ถ้าจำไม่ผิดจากการที่ผมไปดูมาเอาไว้แลกของใช่ครับมันมีอยู่2ช่องแลกของแบบยิบย่อยด้วยการใช้เศษนะครับที่สามารถเอาไปแลกเป็นพลอยขนาดใหญ่ได้หรือเอาพลอยขนาดใหญ่ไปแลกเป็นของดีๆทั้งหลายเลยใช่ อ้าว ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย level up ซะแล้วไปมาสุ่มกันดีกว่าแน่นอนแหละครับว่าผมก็อยากได้ ของ rare ทั้งหลายแหล่อย่างเช่นตัวปืนและก็หมวกกันน็อก แล้วก็กระเป๋าและเหมือนเดิมเหมือนเคยรอบนี้ก็มี luck นะครับรอบนี้ก็มี luck ยิ่ง luck เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่เรายิ่งมีโอกาสได้รับของ rare มากขึ้นเท่านั้น ของซ้ำโอเคกลายเป็นเศษพลอยโอเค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 และใช่ครับผมตอนนี้มีอยู่4 UC <laughs> พร้อมเปย์หนักๆเอ้ยระเบิดเอ้ยโอ้นึกว่าเอ้ยพลอยโอ้พลอยออกไปเอ้ยเดี๋ยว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  อ๋อโอเคโอเคนึกว่าถาวรแต่ได้พลอยแล้วโอเคดีดีดีเริ่มต้นได้ดีเริ่มต้นได้ดีได้ระเบิดแล้วชอบมากน่ารักมากระเบิดสวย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  ไปยาวไป ต่อแตะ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  ระเบิดซ้ำเป็นอะไรเอ่ยแล้วก็สุดท้ายถาวรปะวะ เมื่อกี้ผมไม่เห็นไอตัวนาฬิกาเวลาไอชิ้นสุดท้ายมันชอบแบบไม่เห็นนาฬิกาผมก็ไม่แน่ใจว่าถาวรหรือเปล่า โอเคได้3ชิ้นเองเหรอก็ได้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 ยังดีกว่าไม่ได้นะ แต่ดีนะอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ สุ่มถูกเฮ้ยโอ้ เฮ้ยคูณ6โอเค เฮ้ยถาวรไปวะ เนี่ยผมชอบไม่เห็นไอชิ้นสุดท้ายนะ ต่อกันไปต่อกันไป เอาดูไม่ค่อย ดีเลย ลองแบบ skip แบบไวๆแบบทีเผลอดีไหมจริงๆก็ไม่เผลอหรอกโอ้ได้ material รอบละ500ได้ material 1อันก็ถือว่าคุ้มนะตราบใดที่มันอยู่ในราคา500ถือว่าคุ้มนะครับ คูณอะไรอ่ะคูณ2แล้วก็โอ้โห ยับยี่จะ 100% แล้วนะไอ้รักเนี่ยเห็นปะเนี่ย <laughs> จะ 100% แล้วนะเพื่อน อ๋อฮะ อยากได้ ของ แร่ถาวร โอเคไม่ออกเลยเหรอคือจะเอา 100% ใช่ไหม เอาอย่างงี้กันเหรอ อ่าฮะ ขอเอ้ยอ๋อเอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอเค รอบนี้คุ้มอยู่แต่นั้นมันการันตีไงเอาจริงๆพลอยมันการันตีได้มาที่เราก็ดีถ้าผมจะเอาปืนเอากระเป๋าเอาหมวกเท่ากับเราใช้7 8 8 ชิ้นตอนนี้เท่ากับเรามี3อันแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้พลอยด้วย โอ้โหตกใจนึกว่าของแดง แต่เหมือนว่าเราสามารถสังเกตจากด้านบนได้เลยเนี่ยเราสามารถสังเกตได้เลยว่ามันเพิ่มยังไงอันนี้เราไม่ได้ของแรนะเราไม่ได้พลอยแร แล้วเราก็ได้พลอยเล็กประมาณสัก 3-4 อันเราไม่ได้ ของแรเลยเหรอ รอบนี้ไม่คุ้มเพนเยอะมาก เอ้ยอันนี้ขึ้นอันนี้ขึ้นอันนี้ได้พลอยใหญ่อันนี้ได้พลอยใหญ่ ได้พลอยใหญ่แล้วพลอยเล็กๆน้อย กระเป๋าก็ไม่ถาวร โอ้โห ถาวรสักชิ้นได้ป่าวะเนี่ยแล้วด้านข้างมีอะไรบ้างลืมดูเลย มีกรอบโอเคโอเคโอเคมีมาเศษ material อันนี้ material ชิ้นเล็กนะฮะ material ใหญ่แล้วก็พลอยใหญ่ ไม่ออกของแรของถาวรสักชิ้นเลยอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวไอเพนพวกนี้คืออะไรกันเดี๋ยว what ขออะไรดีๆหน่อยเถอะนะขอร้องละ โอ้โหได้อีก10ชิ้นเล็ก ขอถาวรหน่อย อย่างน้อยก็ได้สโคปมาบ้างแล้ววะแต่ก็แบบ160เอ้ยได้ชิ้นที่4ได้พลอยใหญ่ได้พลอยใหญ่รอบนี้ได้พลอยใหญ่ โอ้โหลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยไอ้ของแดงๆทั้งหลายแหละที่ออกมาเนี่ยมีแต่รายวัน ทำไมกัน รับ ขอร้องล่ะ นะ ทำไมรอบนี้พลอยเดี๋ยวพลอยเล็กขึ้นน้อยมากเลยอย่าบอกนะว่า มี แต่ เฮ้ยอันนั้นถาวรเฮ้ยเอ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 ้ยเย่เป็นชิ้นที่อยากได้น้อยที่สุดเย่วู้ ทำไม โอ้โห โอ้โหไม่ได้พลอยใหญ่ไม่ได้ไม่ได้ รอบนี้ก็ไม่ได้ แล้วตาก็ชอบเหลือกไปเห็นด้วยนะว่าได้หรือไม่ได้โอ้โหเซ็งเซ็งปวดจิต ผมจะจ้องอยู่ด้านบนข้างๆ UC นี่เลยเด้อ ว่ามันจะขึ้นไหม62แล้วนะ62/100แล้วนะ โอ้โหแตกแล้วขึ้นน้อยด้วยนะพลอยเล็กเนี่ย หรือจะเอาให้ครบ250รอบไปดีวะ250ก็ได้แม่งไงพอ250ก็แล้วกัน สุดท้ายก็มาสุ่มเสร็จเอาจริงไหม ผมไม่ได้ของทองมานานมากแล้วนี่มันอะไรเนี่ยฮะ1 2 3 4 5 ชิ้นเองเหรอ What the fuck ชีวิตแม่งอันนี้คือได้แน่ๆการันตีพลอยใหญ่แต่แบบอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ แล้วได้คูณ6ซ้ำอะไรอ่ะ แล้วคูณ6เปลี่ยนเป็นเพนด้วยไม่ใช่พลอยเล็กโอ้โหอะไรอ่ะ แตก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  ได้คูณ4คูณ4ได้ยังวะ ได้เลยเอ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้โอ้ย นี่น่าจะครบเลยไหมยกเว้นคูณ8โจ๊ะเจ๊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 ไป ผมไม่ได้สังเกตนะว่าได้หรือเปล่า แต่ก็หวังว่าจะมีของดีหลุดมา โอเคแม่งเกลือชิบหายอย่างตรงนะ สโคปน่าจะได้ครบแล้วมั้งเนี่ยปืนก็ไม่ออก ชุดทองก็ไม่ออก ไม่มีอะไรออกเลย กระเป๋าก็ไม่ออก อ๋อฮ อีกเม็ดนึงก็ได้อะ รอบนี้น่าจะได้แล้วมั้งเนี่ยใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนเห็นเด้งขึ้นอยู่ โคตรเซ็งเซ็งชิบหายเลยแม่ง เดี๋ยวนะไม่ได้เหรอ ผมนึกว่าผมได้แล้วเนี่ยว่า ชีวิตโอ้ยรอบนี้ก็ไม่ได้ด้วย <laughs> ทำไม อย่างน้อยก็ได้ material แต่ทำไม ทำไม <laughs> อย่าให้การันตีการันตีด้วยโอ้โห ลึกซะด้วย โอ้โหโอ้โหเกลือจัดเกลือมากเกลือแบบไม่ไหวเดี๋ยวนะ100/100แม่งก็ยังจะต้องให้ผมสุ่มอีกสักรอบอะล่ะเอาไป60 UC พอ จริงๆผมรอพวกนี้ก็ได้นะ10 UC แต่ช่างแม่ง หงุดหงิดร้อน ใช่ ใช่ อันนี้เศร้ามากนะที่ผมต้องมาแลกแทบจะทุกอย่างที่ผมต้องการอันนี้แลกเป็น scope จริงๆถ้า emote ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกจริงๆแต่มันก็เป็น emote แดงนะก็แลกๆไปเถอะ แล้วก็เอา material อีกหนึ่ง ว้าว ก็เหมือนจะเหมาเกือบทุกอย่างยกเว้นชุด อัปเกรดเลยดีไหมอ่ะ คือถ้าเกิดจะอัพให้สุดมันก็แพงอยู่นะ ค่อยๆอัพก็ได้มั้ง ผมไม่ได้รีบอะไร สำหรับตัว AMR นะ ถามว่าใช้ไหมก็ใช้แหละ ก็ชอบนะ สวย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  เอาเป็น Kill Feed ก่อนเหรอ On hit ด้วยไหม On hit ด้วยไหม On hit ด้วยไหม On hit ด้วยก็ได้ Final Form เลยไหม ระดับสุดท้ายเลยไหม ก็ได้ อีกนิดนึงก็จะตันแล้วนะ เอาให้ตันเลยไหม <laughs> ใจเย็นใจเย็น ให้ดูด้านหลังสิ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ไหนดูใน training สี ว้าว สวยมาก emote ดูปืน เฮ้ย โอ้โห เอาว่า โคตรเท่ scope แต่ละแบบเลยครับ Red Dot Holo คูณ2คูณ3คูณ3มันดำไปนิดหนึ่ง คูณ4คูณ6แล้วก็คูณ8ว้าว